ป๊าด พี่เขาไปเดินเล่นค่ะเนี่ย ไปเดินเล่น เจอแล้วหอบมาฝาก ป๊าด ดู อันนี้ทิ้งไว้วันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเดินเล่นมั่งดีกว่า อู้ งามคัก งาม
Hold, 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 hold,
hold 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 hold.
Hold, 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 hold. เห็น โสมนัสสะสหคตัง
<laughs> ทิฏฐิคตวิปปยุตตัง
ทิฏฐิคตวิปปยุตตัง
โอ้โห
อสังขาริกัง
โอ้โห
ขอนะคะ เทวดาจ๋า
Sommer
Sommer Austernseitling.
Austernseitling.
Hat พี่ชอต gesagt. พี่ชอต bringst du bitte die Tüte hierher?
โอ้ เก่งมากเลย มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ธรรมชาติ อวินิโพครูป
ใช่ อวินิโพครูปแปด ปฐวี
ถึงแล้วค่ะ โอ้ย แดดส่องมา อะไรจะงามขนาดนี้ ขอบคุณค่ะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี่ส่องแสงถึงทุกอณูเหนือทุกสรรพสิ่งจริงๆ ขอบคุณนะคะ พระอาทิตย์ ที่นี่สถานีรถไฟเก่าวาลเคนรีด Bestimmt grüne Schmetterling oder was?
Nee, wenn, dann sind es weiße.
Ja?
Ja, guck mal hier.
สบู่ก้อนสมุนไพรนพเก้า เลอค่าด้วยทองพันชั่ง มะหาด ว่านหางจระเข้ สะเดา และอื่นๆ สมุนไพรเข้มข้น สวยทั้งตัว ด้วยสบู่ก้อนสมุนไพรจากนพเก้า สั่งซื้อทักแชท